สวัสดีแฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์ไหลทุกท่านนะครับเนาะไฟที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นไฟของทีมงาน สอสำราญทรัพย์นะครับ สอสำราญทรัพย์นะครับ อุปกรณ์ไฟก็มีนะนี่ เราหาไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ ทีมงานดีนะครับแต่งตัวไว้นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังสิแย่ต่อนะครับ สอสำราญทรัพย์ ของไฟมาดีนะครับบางนี้ค่อนข้าง กาเงาะทุเรียนค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูง นะครับตอนนี้ กำลังสีแง่ต่อแล้ว
พี่น้องผู้มาเที่ยวการเที่ยวงานนะครับขอน้ำหลายๆเด้อท่านผู้ไล่สดนะครับ ของงดเด้อ นะครับตาท่านจะใต้ วิดีโอไว้บ่เป็นอย่างนะครับก่อนไป เปิดเบิ่งน้ำกดแต่ว่าเรื่องไล่สดขอน้ำหลายๆนะครับ ถือว่าทางคณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่นขอน้ำนะครับขอน้ำหลายๆ ท่านจะบันทึกวิดีโอไว้บ่เป็นอย่างนะครับแต่ว่าไล่สดขอขอไว้ก่อนนะครับขอความร่วมมือนำ
เนี่ยต่อต่อสายไฟเป็นที่เรียบร้อย
สองคนสุดท้ายครับ
สีเรียบร้อยแล้วครับ
ทีมงานสอสำราญทรัพย์นะครับ
ไหว้เจ้าที่เจ้าทานนะครับไหว้แม่นางธรณีน้อยนะครับขอให้บั้งไฟ สอเจริญทรัพย์จงโชคดีโชคหมานนะครับ ถอยหาที่ปลอดภัย ธงแดงยังขึ้นอยู่นะครับ
ทีนี้กำลังเก็บความพร้อมนะครับสำหรับทีมงานสอสำราญทรัพย์นะครับ สอศิรัตน์เคลื่อนพลออกมาเลยนะครับ ไหว้ผู้บูชาฐานนะครับไหว้แม่นางท้องนี้หน่อยท้องนี้ใหญ่นะครับลูกหลานสอสำราญทรัพย์นะครับ นำบังไฟมาจุดในงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องบ้านแสงหน่อยแสงหน่อยนะครับ ขอให้บังไฟลูกไฟหลานขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆ ธงสีเขียวโบกสะบัดขอให้ทีมงานสอสำราญทรัพย์จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปลงไป
โอ้สุดยอดสุดยอดอีกแล้ว
ตีเลย ตอนเขาลูกตอนเขา หางแกงนะครับจังหวะสุดท้ายนะครับหางแกงบืดว่านะครับ อ่ะ
สุดยอดอีกแล้ว
ตอนเขาได้นะครับแล้วนะครับ หางแกงนะครับมีเสียวนะครับ
เอาเมฆดำๆนะครับพี่น้องครับ
ลากออก โดนโตไหลนะครับช่วงนี้ ไหลนะครับยังไหลยังดัน
โอ้พี่น้อง
เบรกตอนนี้บนเสียหายนะครับโยกเบรกติดเรียบร้อยนะครับผม หัวไฟแยมเปิดนะครับในตำแหน่งที่พ่อเหมาะนะครับผม อ่ะโยกเปิดหกสิบวิ หางดี เกิดโตหลังกลุ่มเมฆนะครับตอนนี้เดินเข้ากลุ่มเมฆไปนะครับ ช่วงนี้เมฆไหลอัดนะครับ ควันยังติดบางๆนะครับโผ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  จากด้านซ้ายเด้อพี่น้องด้านซ้ายของเมฆนะครับเป็นควันเป็นเงาเป็นเงานะครับ เมฆไหลอัดเรียบร้อย
อันนี้ครับ แม่นครับ <laughs> ไอวิดีโอครับเบิ่งได้ครับ <laughs> ครับ
อ่ะโผล่มาแล้ว เบาดีเบาดี จากเมฆขาวเลยนะครับเมฆขาวที่ว่ามีป่าน้ำเงินอยู่ตรงกลางนะครับ เห็นเป็นเงาเป็นเงานะครับ เบาแล้วก็เบา ร้อยห้าสิบคะแนนผ่านไปนะครับ เห็นเป็นเงาเป็นเงานะครับกลางเมฆขาวนะครับที่มีเมฆสีน้ำเงินรองรับนะครับ
บอลโพนะครับ
มาลางๆพี่น้องจะเบิ่งน้ำกันนะครับ
บอลโพ
เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่หลังเมฆนะครับผม แต่ว่าในกล่องชัดเจนตลอดนะครับ นี่นะครับเห็นเป็นเงาเป็นเงามาอีกแล้วนะครับ
กรรมการพยานไลฟ์สดนะครับ ก็เลยต้องมาถามนะครับ
พี่น้องพี่น้องขาลัดฝ่าน้ำเงินเลยนะครับผม โผล่มาแล้วนะครับผม
ออกมาแล้ว
สองร้อยคะแนนผ่านไปนะครับ ยังเบาตลอดนะครับนี่พี่น้อง จับเบากันชัดเจนนะครับ
หลุดใส่น้ำเงินพื้นเดียวนะครับ
บ่เห็นนะครับ
พี่น้องเบื้องขาวก่อนสงบนะครับนะ ก่อนแหลมๆขึ้นนะ
ลอยตำลมเคลื่อนตำลมเบาๆนะครับผม ตอนนี้เขาไปหลังเมฆนะครับ
บ่เห็นนะครับ
สองร้อยสี่สิบคะแนนผ่านไปนะครับผมในหลังกลุ่มเมฆนะครับพี่น้องทาดักเมฆขาวนะครับที่เป็นไล่ขวางนะครับโผล่มาแล้ว นั่นโผล่มาแล้วนะครับ เบาครับเบา ลอยตำลมเคลื่อนตำลมเบาๆนะครับกลางฝ่าน้ำเงินนะครับที่บ้านเป็นขาวเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ พี่น้องจะสังเกตเมฆขาวก้อนใหญ่ๆนะครับที่เป็นไล่ขวางครับที่เบียดทั้งซ้ายนะครับ ลอยตำลมเคลื่อนตำลมเบาๆนะครับ พี่น้องทางเบื้องด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายเมฆขาวนะครับเป็นลายท่าแล้วก็เป็นก้อนกลมๆนะครับ สองร้อยแปดสิบคะแนนผ่านไปนะครับ
อ่ะนี่นะครับนี่ด้านซ้ายนี่
ลอยตำลมเคลื่อนตำลมเบาๆนะครับ พี่น้องสามารถสังเกตนะครับเมฆขาวก้อนกลมๆแจ้งๆนะครับ สามร้อยผ่านไปนะครับ
หวานเจี๊ยบ
ปืนเดียวนะครับนี่ บาดีบาดี
อ่านี่พี่น้องเบิ้งนะครับนี่ก้อนขาวยังไงนี่ นี่ขาวแจ้งยังไงนี่ ขาวแจ้งเคลื่อนตัวเข้าไป
เวลาตอนนี้นะครับสามร้อยสามสิบผ่านไปนะครับอีกห้าสิบวิน่าจะไม่ใช่ปัญหานะครับ สุดยอดนะครับผมทีมงานสอสำราญทรัพย์นะครับผม โอ้ยในพี่น้องผิดหวังนะครับผม สี่สิบกับพานแล้วนะครับ
บ่เห็นนะครับ
กลางเมฆดำนะครับกลางเมฆดำประมาณยี่สิบองศานะครับผม ลอยลมจะตะลมเบาๆนะครับ สุดยอดนะครับผมคนน้ำหนักหานะครับผม สามร้อยหกสิบผ่านไปนะครับไปไปมาๆนี่เลขสี่ร้อยนี่ที่รุ่นนะครับผม สุดยอดนะครับผม ป่าดำนะครับมาขาวแจ้งนะครับผม ในมุมในช่องนะครับเดี๋ยวบัดนี้ผมจะไปเองนะครับผม เบาเป็นเบานะครับ สามร้อยแปดสิบกระพานไปนะครับ สุดยอดนะครับผม เริ่มกระทบสายไฟแล้วนะครับตามลงมา ตึม สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบเลยครับพี่น้องครับ
ไปเก้าสิบคะแนนนะครับ
สามร้อยเก้าสิบ
ทีมงานสอศรีรัตน์นะครับเกิดพ้นออกมาเลยนะ